อันนี้ก็แม่ลูกอ่อนนะคะ อันนี้ก็ตัววุ่นวาย
เลือกเลือกเลือก เลือก
อันนี้ก็แม่ลูกอ่อน
อะไร เลือกมองยาย
อันนี้ก็ตัววุ่นวายเริ่มต้นรับตาลงมาแล้วค่ะนะโอป้า อันนู้นก็ห่วงเล่นเกม เออ
แม็กซิมสอนแม่
โอ้ยคักหลักซิมสอน
กินข้าวแล้วเนี่ย
ป้าป้าโอป้าหิวข้าวแล้ว
เป็นไรชอบอ้วกออก
อันนู้นก็นับตัง งกเหมือนยาย ฮะ
นับตัง
นับตังเลยงกเหมือนยายโอ้ยเต็มกระปุกแล้วอ่ะ
รับไหวไหมเนี่ย
โอ้โหเยอะมากนับไหวไหม นับให้ถูกนะถ้านับไม่ถูกเดี๋ยวยายยึดนะ
นับไม่เป็น
นับไม่เป็นก็นับหนึ่งใบ
ทำไมน้ำไม่เป็นยาดา เล
วันนี้อาหารง่ายๆแบบฝรั่งเนาะ ก็จะมีอบหมูได้แล้วได้แล้วไส้กรอกไทยผสม ของเด็กๆซอส เดี๋ยวมาดูหน้าตาเต็มๆนะอยู่ในโอเวอร์ก็มี <laughs> โน่น โน่นอาหารคริสต์มาสนะคะอาหารมานี่จัดจานสลัดด้วยไทยด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆหน่อย ว่ากันไป ตามภาษา บ้านเยจ๋าเนาะ สนุกมากไอฮกๆเลย แล้วยาดาปอดยิ่งไม่ค่อยดีนะคะ
En Praveen, c'est bon?
C'est bon.
Lekker, warm. C'est chaud.
พูดได้แซ่บหลาย แซ่บหลาย พูดสิ
ไม่แซ่บ
ไม่แซ่บอ้าวยาย
ไม่แซ่บ
พูดไปนะ
ไม่แซ่บ
ไม่แซ่บ
ไม่แซ่บออกจากโต๊ะเลย
Anders mag je niet komen, hè. Direct is het lekker.
นี่ ไส้กรอกอีสานเราต้องมีพริกเด็ดเนาะ
อิ่ม
รู้ไหมทำเนี่ยสองจิตสองใจแม่มีหมูสดออกมา
กินก่อน
อิ่มแล้ว
ไว้ แม่ว่าจะลวกแล้ว
ไม่ครับ
คือเอานี้ให้หมดก่อน
ราด
อิ่ม
ไม่ครับ
กินให้อิ่ม
ไม่ให้เล่นนะ
อย่าของขวัญไม่เปิดนะ
ของขวัญเดี๋ยวนะดูออกก่อนดู
ซันตาคลอสไม่มานะเฮ้ยปุ้มปะ
ยาย
อย่าลูก
กินให้หมดก่อนถึงจะได้จับ
กินเสร็จแล้วไปเปิดของขวัญเลยเหรอ
รอก่อน
ถ้าเกิดทุกคนกินเสร็จ
เดี๋ยวถ้ากินเสร็จแล้วยาดาเต้นสวยๆประวินเต้นหล่อๆนะแล้วเราก็จะได้เปิดของขวัญกันอันมักซิมด้วย
แต่มักชิมนะ
เก่งเลยนะ ถ้าใครน่ารักก็ได้เปิดเร็วแต่ถ้าใครดื้อหรืออ้อนนะยายจะไม่ให้เปิดของขวัญเลยวันนี้นะบุ้มป้า บุ้มป้าโอป้าโอป้า
Boompa.
sorry sorry
Bari boompa. Boompa, boompa.
sorry
มาบาลู
sorry บอกมาลืม
Boombaloo.
ฮัลโหลบูตา
มาบาลู
เรียกโอป้าเป็นบุ้มป้าได้ไงอ่ะ
บูมบาบลู
บูมตาบลู
นั่นอยากมีส่วนร่วม
อย่าเพิ่งกวน
ห่วงเลย
ยังมีส่วนร่วมอ่ะ
อะไรสิ
Broertje wil ook eten. Hij wil lumpia eten.
แม่รู้สึกจุกจุก
ตุ๊ดหลุดหรือเปล่าแม่
แม่ทำจุกจุก
อื
ไม่ใช่
มักซิเลอร์แกเกลือ
สวัสดียายยาย อยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วม
Dat daar.
ยายจับพริก
เลยแล้วจะเอาพริก
เอาวางไว้แม่มา
อ๋อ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 
เรามีส่วนร่วมครับ
แต่หันมาหน่อย
เดี๋ยวยายพี่เสียปากเอ๊ะ
ไม่เอา
ไม่เอาด้วย ไม่เอาด้วย สวัสดีครับยายยาย Merry Christmas นะฮะ นี่ของขวัญปีนี้ ของขวัญปี
Ja, dan lumpia hebben.
นี้
Ja?
ก็ไม่บอกต้องโนดู
หลานน้อยเพิ่มหนึ่งคนนะคะร่วมด้วย เดือนกว่านะวันที่ 21 เดือนที่แล้วนะคะปวีไอเจ้าน้องน้องนายแล้วกันโอ้โหเรียกเจ้านาย
รับเปิดประตูให้น้องหน่อย
เรียกน้องนาย
น้องนายก็แล้วกันเนาะสั้นๆดี
เขาเรียกกันนายตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เนาะ แล้วคนไทยเขาจะเรียกกันยังไงลูก บักไหน
ได้ชื่อใหม่ละน้องก้าว
อ่ะน้องก้าวเหรอ
Een goed sausje, hè?
นะ
อ๋อ
น้องก้าว
อันนั้นจะคุยด้วยด้วยเฮ้ย
ยาย่าเขาตั้งให้น้องก้า
Normaal is dat voor met kalkoen of met kip.
ว
อย่า
Smaakt dat beter dan.
โอ้โห โอ้โห
มันหาก็
คนแม่
Oh, dat je kunt alles eten, maar...
หมาแม่ลูกอ่อนหมาแม่ลูกอ่อนล่ำเนื้อไปสองก้อนแล้วนะฮะ
รีบอ่ะ
หิว
เจ๊ หิวหิว
ตื่นเช้าเกิน
โอ้โห
เธอแหละทำให้ตื่นเช้าอ่ะ
นะนี่
เธอ
รู้สึกมีแต่กับ
เป็นไงต้องการให้หลานตื่นเป็นไงล่ะ
กอเก็ต ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่กวนเหรอลูก
แจ็คนี่ก็เด็กแจ็คโอเวอร์นะ
หมาแม่ลูกอ่อนต้องกินเยอะๆเพราะน้ำนมจะออกใช่ไหม
Ja, dat is zo. Gierig, hè?
Slapen is slapen.
วายตาตั้งเลยดูตาคน ตาตั้งเลย
ตามเหมือนยายดา
มาสิมาสิ
ย่อสวัสดีครับป้าป้ายายยาย
Nee. Drie.
ลงมาติดตามกันนะฮะ
ให้น้องได้ไปไหนแล้วมันเป็นหรอกนะ
ติดตามกันว่าโตขึ้นมันจะเป็นหมาเหมือนแม่มันไหม
Dat is niet kapot.
อุ้ยดู ตีนกันโต๊ะ
Ik heb terug laten vallen, ik weet wel.
ฮะ
ดูเอาเรื่องอยู่นะ
โตขึ้นมาจะเป็น หมาเหมือนแม่มันพ่อไหมดูดิ
Iedereen was laten vallen. เอาเรื่องอยู่นะ
อ่าฮะ
ตอนเนี้ยเอาเรื่องอยู่นะ
ปวินปวินน่ะไม่ค่อยกินอาหาร
Ja, laat vallen.
กินขนมมากกว่า
โอ้ร้องเพลงโอ้อารมณ์ดี
อารมณ์ดี <laughs> ปวินปวินหอมแก้มยายหน่อยดิ โอ้ยไม่แกะตะนอของขวัญนี่เนาะ
มาแล้ว
<laughs> บอกเลยว่าทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างนะฮะด้านนี้มานี่เราไปหอมอะไรจอยายอยู่นี่โอ้โห
แต่เรื่องกินไม่
นู่นทางนู้นสวัสดีครับยายยายสวัสดีด้านนู้นนี่ สวัสดีค่ะ
Hoe noemt dat?
สวัสดีครับ
Ze hebben Foucault Massoud, hè?
ปวินปวินอยากอยู่นี่ไหม อะ
ให้กัดน้อง นะ
Dat is ook goed voor drinken, maar
เอ้ยอันนี้แหละเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยนะ คะ
dan moet je pintje of lucht drinken, want
ชีวิตเนาะ มันไม่มีอะไร perfect พี่น้อง
de cola gaat naar beneden, is dat zo.
Ja, dat is zo vies, hè, zo.
ขามัน ไม่มีอะไรที่ควบคุมได้นะอันนี้เขาอยู่กับพ่อเขา เนาะ
Maar zo?
เอ๊ะมืออย่าไปจกปาก
Cola
น้อง
met bier.
โอ้โห
แล้วมันจะเป็นแบบสต็อก
Maar je hebt ook dingen zo, maar ik weet niet dat je nog in café kunt hebben, maar vroeger was dat
ก็ดู กันไปสู้กันไปกว่าจะเติบจะโต
tafelbier met bier.
อาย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 า ยา
Ik heb nog nooit niet gedronken tafelbier.
ย
Nee.
อุ้ย
Dat is zo,
อาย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 ปวินจะเปิดของขวัญ
like 0% eigenlijk. Dat is zo alcoholvrij.
วันนี้ต้องนอนกับยายนะ
Nu is dat like nu alcoholvrij, maar vroeger, als ik klein was, mochten wij dat drinken.
ได้ยินไหมเดี๋ยว ยายถามก่อน ปวินต้องนอน กับยายนะ
Ja.
Tafelbier, er was zelfs geen dingen in, geen alcohol in.
นอนไหม นอนไหม ครับ
Ah.
ไม่ตอบ ก็ไม่เปิดของขวัญนะวันเนี้ย
Dat is like cola, zo ook donker. Dat is ook lekker, zo.
อะ
บ้านเบียร์
ยาดาเขาจะอยู่นี่ตลอดนะคะ
Tafelbier, ja.
Ik heb wel zo, ooit zo, dat is zo whisky shop, je moet daarin doen.
ยาดาก็จะได้ เห็นประจำเนาะ ชีวิตกว่า จะลงตัวพูดถึง ตอนที่เขา
Dat heb ik wel.
Met dingen, hè.
มีปัญหาเลิกลากันกับโอเด็กๆก็
Met Hoegaarden, zo'n klein glasje
มีปัญหาเหมือนกัน นะ
Mhm.
jenever
กว่าจะ ลงตัวเดี๋ยวนี้ยาดาสดใสแล้ว
te drinken. En als je drinkt, in het begin drink je alleen je bier en op plaatsen komt die jenever bij je bier en dan zo.
ถือว่า ร่วมด้วยช่วยกัน ดูแลกันไปพี่น้อง เอ้ยชีวิต
Ja.
ก็คือเฮานี่นะเนาะพี่ปานีเนาะ
มากินอยู่เดียวว่ะ
Ja.
เลย
เวะ
เอ๊ะ
อันน่ะ
ยาดา ยาดา Kroket.
เวะ
ไหนพูดใหม่ดิ
Hier.
ไหนพูดใหม่ดิเราเอามาใหม่ดิ
Je daar
Want dan alles op. De baby, dat is de mama.
กอเก็ต
Zo, Praveen.
เหนื่อยแล้ว
ไหนโอปะ
Zo. Macarena, Macarena, Macarena. Macarena. Hop, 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 hop.
เอ๊ะอะไรนะ
แล้วไม่ถอดผ้ากันเปื้อนออก
เอาลืม
ยาดายังเป็นเชฟอยู่เลยนะคะ
ฮะ ลืมนะ
เอาละสิงานเนี้ยไม่มีใครได้เปิดของขวัญละงานเนี้ย ฝรั่งน้อยนี่ไม่น่าจะได้เปิดของขวัญแล้วนะ
En zus?
สุดเอาน้องอยู่อ่ะ
En bed.
อย่ามาเยอะกระโดด
ไหน
เจ้าเบี้ยวแม่
ไหน
Gezondheid.
กระโสเตด
เจ้าเบี้ยว
โอเคนะคะขอให้มีโชคดีค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะน้องยายจ๋าขอบคุณค่ะขอให้พี่ๆเนาะป้าๆแม่ๆที่เป็นกำลังใจยายจ๋านะคะโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกคนค่ะเนาะบรรยากาศธรรมชาติ
นี่นะ นะ
ลูกหลานมาให้เบิง ไปแล้วค่ะ
กันบักนี่
อันเดสวัสดีค่ะปวีน สวัสดีค่ะยาดา
สวัสดีค่ะ
ปวินขี้ดื้อ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยไอฮกๆเลยเนี่ยบอกแล้วมันไม่เหลือถ้าเจ้านี้เจอนะเพราะว่าเขาเคย
ยายเอา
เป็นปอดบวมเข้าโรงพยาบาล2 ปีที่แล้วตั้งแต่นั้นมาเจอ หน่อยเขาก็ไอ
แต่
เอาทุกปี
บนหัว
ฮะ
Chauffage.
2 ปี
ทุกปี
ทุกปีเข้าโรงพยาบาลทุกปียา
Jawel.
แต่บนหัว
ดาเคยเป็นปอดบวมมาก่อน
Ja, toch?
อันนี้
เออเดี๋ยวที่สมองเลย
อะไรนะพูดใหม่ดิอะไรนะ อย่าเปิดเลยนะ
จะเปิด
En voor een auto zelf of niet?
กระหัว
เปิดของขวัญ
Ja, dat weet ik.
Oh my god.
Oh, yay!
ไม่ฟังนะเขาเจ็บกับ
Doe eens open. Nee, dat kan niet. Hoe kan dat?
Goed!
Dat is zo, dat lijkt dun.
Ik had dat graag.
Doe het open.
Karaoke, yay!
Meer open doen.
โอ้
Nee, open.
ว้าว
ย
Er zijn dingen aan de zijkant.
Kati!
อันนั้นของใคร แม่ซื้อเหรอ
Nee, dat is dat.
Rustig, rustig.
อันนั้นเราซื้อหรือแม่
Oké, nu van binnen.
Oh, kijk, thank you!
Nee.
Maar kijk van dat, nee, kijk van binnen.
อ๋อเหรอเอาสองอันเหรอ
Kijk van binnen.
Hallo, hallo.
ดูก่อน
Wat zit erin?
อ่ะ
Dit is de kleren!
คือใช่
Wow!
En dit is een boekje.
Ik denk dat kleuren ook is beter of zo.
En daar moet Maxime. Dat is zo een bon.
Dank u!
Geef eens aan papa, opa.
Wat?
Je mag eentje uitkiezen, pa.
Ja, eentje.
Beste papa.
Mag niet zien, hè? Mag niet zien, hè?
Ontbijt
หาอะไรมีพิเศษกันด้วย
Voor Maxime.
Voor mij.
ฮะ
Is het mijn beurt?
Ah, ik moet dat, nee, ik moet dat geven, dan moet jij dat doen.
Nee. Je moet, papa gaat dat bon aan jou geven en dan moet jij dat voor hem doen.
Ja. Ja.
Voor mama.
Ja, we gaan doen.
Nee.
โอ้แน่
Ja,
<laughs> Oké, dat is goed.
bon hè.
โอ้แน่
Ontbijt op bed brengen. Oké, wie is volgende?
อันแน่แน่
Auto wassen en
Oké, wie is volgende? Zoek het samen over.
de grote voor Maxime eerst.
Ah, die grote.
Oh, ja, dat is voor mij.
Lik op grond.
Ja,
Waar op grond van?
Wacht, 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 attends.
นะต่อ ดูความวุ่นวายนะฮะกล่องใหญ่ของใครเอ่ย
Doos.
ของ
Ja,
โอ้ยทำไมกล่องใหญ่ขนาดเนี้ย
มักซิม
Oh,
Leg dat neer eerst.
video.
Leg dat neer.
Ja, nee, dat kan dat nog. Ik zie al.
ไม่กล่องใหญ่จังเลยอะไรเนี่ยโอ้
Trek de plakband.
กล่องหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ยอะโอ้
Nee, nummers 9
นี่นี่นี่เอาเป็น nummer
Nummer 1.
ให้มักซิมหยิบเอง
Ah!
กล่องหลอกลวงแน่เลยเนี่ยกล่องใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว
Ik schud alle tijd.
Open doen.
ว่า
Ah, voor mij.
กล่องทั้งหมดนี่กล่อง
Mama, mag ik
ของฝรั่งน้อยหมดเลยเหรอ
โอ้มักซิม
Wat is dit?
โอ้โห Wat zeg je eet มักซิม
ดูสิอะไรอ่ะ
Waarom staat daar de Facebook logo?
ก็ดูสิล่ะ
เออ
CNA.
Doe het open.
ดูก่อนลูก
Ik weet nu wat het al is. Het is toch kleren.
โอ้โหกล่องใหญ่มีเยอะเลยข้างในกล่องนะฮะ
Het is kleren.
ระวังแม็กทิมมือนะ
ไหนดูดี
Waarom is het hard?
ค่อยๆแกะ ลูกค่อยๆแกะ
Dat is niet kleren. Hoe doe je dat? Ah, hier is een gat. Dat is een doos.
ค่อยๆแกะ
Nog een doos, nog een doos.
ยาดา
Zie, ik wist het.
ยาดายัดกระดาษใส่ถุงใส่ถุงลูก
Huh?
Krachtpop.
ยายก้ม
Oh, is dit kleren?
ต่างกิแวน
ฉันชอบแบบ เพราะฉันรู้ว่าเธอชอบคำเธอชอบจับ
Ja, dat kan niet.
เอากรรไกรนะเอากรรไกรไหม
โดนแกล้งเหรอลูก ยา
ดูดิดูดิ
ว้าว
ใหญ่ไปปะ
ไม่ใหญ่หรอกพอดีแหละ
โอ้
Santa's coming to town.
ชอบไหม
อ่านสิมันเขียนว่าอะไรอ่านไหมอ่านสิ
ชอบไหมลูก
Pakken naar sneeuwklok.
อ่า
Ja, Sneeklas, zeg je, dank u.
บอกว่าไง
Info.
No.
อ่าน nummer twee nu.
Nog alles over. ของพี่ไม้ด้วย
Ja, ik weet wel.
อ๋อเอาแล้วกอดแต่สุดเนี่ย
Nee, alles is
กอดแต่สุดไม่กอดพี่ไหมอ่ะ
Terug betaal เลย
Ja, dat is allemaal weg. Ja, je hebt nog cadeaus, hè. What the? Maar dat is gewoon dit in dit. Net als wat opa altijd doet van vorig jaar.
Ja,
อ่ะจำได้ไหม
Zoveel papier als opa.
จำได้ไงโอป้าเปิดจนเหลือแค่เนี้ย
ก็อยากทำอย่างนั้นนะแต่คือว่าไม่ได้ไง
เออคิดถึงบุ้มป้านะคะ วันนี้ปีนี้
Spider-Man.
ปีแรก
Kijken, de welke is dat?
ปีแรกไม่มีปุ้มป้า
ดูดีๆดูดี
Ja, ik zie Spider-Man.
อันนี้ได้ของเล่นตัวเองแล้วนะ
Een zakje nog
ๆก็บอกกัน
ยะ
Also bij die snij je vinger, hè, die
เออ